สวัสดีครับ เอ เอส เค และททบห้าครับนำคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับชมฟุตบอลรีโว่ไทยลีกวันนี้เกมระหว่างสุพรรณบุรีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
เจ้าบ้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับทีมเยือนนะครับเมืองทองยูไนเต็ดวันนี้มาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ
เกมเริ่มครับเจ้าถิ่นสุพรรณบุรีในชุดสีเข้มนะครับเขี่ยเริ่มก่อนบุกจากซ้ายไปขวาขณะที่เมืองทองในเสื้อสีแดงครับ แต่มุมเล่นสั้นครับวีระเทพเปิดไปเสาไกลได้โหม่งด้วยแล้วหลุดกรอบครับ วงศกรครับ ให้ที่พิชา ออกไปทางขวา ต่อที่บุญทวีครับเติมขึ้นมาแล้ว แล้ววิลเลียมป๊อปวิ่งอ้อมหลังไปให้มาถึงวิลเลียมป๊อปแต่ว่าจ่ายตรงนี้ไม่ได้เปรียบแต่วิลเลียมป๊อปแก้ไขดีแล้วตักมาเสาไกลสรวิทย์ซ้ายลูกนี้โอ้โห ยิงไม่แรงเท่าไหร่ครับ
จักริดวันนี้เองก็รับบทหนักหน่อย
เข้ากลางมาครับเมืองทองวิลเลียมป๊อปเอาแล้วครับมีพื้นที่พอสมควรเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ได้เซฟเหมือนกันครับสหวิทย์ขำเปี่ยมครับ
ปั่นนี่เกือบไปครับดูครับดึงหลบไปดื้อๆเลยครับมีช่องแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยครับราชนานี่คาราเว่ก็ขึ้นมารับบทเป็นจอมทัพเลยครับ
วุฒิครับให้มาดานิโลเล่นกับสันติภาพออกไปทางขวาวิลเลียมจังหวะเดียวปั่นลูกนี้บอลมันโค้งไม่พอครับโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้ของสุพรรณบุรีครับ จักริด คาราบูเอพลิกได้เข้าซ้ายลูกนี้แล้วกดก็ไม่ตรงกรอบครับยังได้อยู่ครับวิลเลียมเอลิเก้แต่ว่าโอ้โหหันมาเจอชาติชายหวดก่อนเลยครับเล่นที่บอลผู้สินไม่ได้ว่าอะไรและบอลสวนกลับของเมืองทองบ้างครับทิ้งไปที่ว่างวิลเลียมป๊อปพักอกอันนี้มารับช่วงต่อแล้ววิลเลียมเอลิเก้บนครับหักกลับมาอีกทีอันนี้เยซ้ายลูกนี้ฉลับแล้วสหวิทย์ครับโอ้ยังออกมาชิงเล่นบอลได้ก่อนครับเจอที่ นัททางด้านของวงศกรให้มาที่พิชาพิชายกให้อานีเยแล้วซ้ายลูกนี้ยิงหลุดกรอบครับโอ้โห ไม่มีธงจากผู้ช่วยด้วยครับยิงออกไปเอง สหวิทย์ครับ จุดพลุมาดานิโลมงเช็ดต่อให้สันติภาพเข้าขวาแล้ววอลเล่ลูกนี้โอ้โห นี่น่าเป็นโอกาสที่ถือว่าใกล้เคียงที่สุดของสุพรรณบุรีแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของสันติภาพราชนิยม ย้อนคืนมาครับวีระเทพ เอาละครับได้พื้นที่แล้วเข้าขวาปั่นมาแถวจุดโทษโดนมงทิ้งออกมาแต่ว่าแถวสองเก็บได้ครับวิลเลียมป๊อป วิลเลียมป๊อปเข้าขวาจะกดอีกไหมจ่ายต่อมาบุญทวีเปิดยัดมาแล้วก็เรียบร้อยหนึ่งต่อศูนย์ครับทำเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห น่าจะเป็นคนนี้ครับณัฐพลมาลาพันธ์ครับ
เล่นป๊อปครับให้มาคุณทวีจ่ายยัดมาจังหวะสกัดของทาง ทัดพลนะแต่ว่าจังหวะแรกนี่ก็ดูเหมือนจะเสียจังหวะจากเพื่อนด้วยครับ
โอ้น่าจะเป็นจุงฮันโซมากกว่าครับ
ครับ
ไม่ใช่ณัฐพลครับ จุงฮันโซครับที่สกัดบอลแล้วผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเอง
ดูมุมนี้ครับจังหวะที่เนี่ย
นี่ครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วโอ้โห ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกเลยครับคุณกฤษภูมิมีศรีเดชาครับชาติชายในช่วงท้ายครึ่งแรกก็มีปฐมพยาบาลนะครับ แต่ว่าครึ่งหลังก็กลับมาเล่นต่อได้ธนาเศรษฐ์ปั่นมาดานิโลโอ้โห ได้ขึ้นแบบสวยๆเลยแต่โมงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับข้ามคานออกไป ตัวจ่ายครับ อังอูสรวิทย์จ่ายลูกนี้ไม่ดีแต่ว่าทางสุพรรณบุรีเองก็เสียบอลครับสรวิทย์พันทองสายลูกนี้ตักมาอ้าวแล้วเกือบกลายเป็นดีครับ บอลมันลึกครับแล้วสหวิทย์ถอยไปรับลูกนี้ใน
ดูจังหวะของทางสรวิทย์นะครับที่เปิดมาแล้ว ยังดีครับที่ สาวิทย์นี่ถอยไปแล้วก็ผลักบอลออกมาก่อนนะครับดูจังหวะรับเนี่ยครับจะถลำบอลจะเข้าข้ามเส้นอยู่แล้วนะครับ
เอาละครับเมืองทองขึ้นมาทางขวาที่พิชาจ่ายเบาๆมาให้วิลเลนปออาจไปถึงอนิเยได้ยิงลูกนี้โอ้โหไปเกี่ยงกันเองครับกองหลังของสุพรรณบุรี เล่นสั้นๆกับวงศกร คืนมาที่วีรเทพเข้าซ้ายตักมาลูกนี้ได้มงโอ้ปัดได้แล้วซัดอีกทีนึงโอ้โหข้ามคานครับ
เปิดของวีระเทพครับเข้ามาได้หม่งครับชาติชายแล้วตามมาอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ผ่านสาวิทนะครับ
วิลเลนป๊อปแปะเบาๆเล่นชิงกันสวยเลยครับแล้วเข้าช่องให้กับอานิเยเอาแล้วครับหลุดเดี่ยวมาตรงนี้อานิเยยิงลูกนี้ก็ยังไปติดทางด้านของสหวิทย์อีกครับโอ้แล้วตามอีกทีหนึ่งตวัดกลับไปก็โดนเคลียร์
โอ้
สุพรครับให้มาวีระเทพ อานิเยยังไม่อยู่ในจุดนะครับเข้าพื้นที่แล้วแล้วสุพรเปิดซ้ายลูกนี้ได้มงวิลเลียมป๊อปโอ้โห
โอ้โห
ยัง super save ครับทางด้านของสาวิทย์คำเปี่ยมครับ ยังได้อยู่ครับธนาเศรษฐ์ได้ครอสอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็ยังติดอยู่ที่คนเดิมเลยครับลูคัสโพชาลูกกลางอากาศไม่ได้เป็นสองรองใครครับแต่ว่าสกัดตรงนี้คาราบูเอเปิดไปอีกทีนึงได้มงแล้วก็เรียบร้อยครับตีเสมอจนได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอาจนได้ครับดานิโลมงลูกนี้เหมือนจะไปติดบล็อกผู้เล่นของเมืองทองครับ
นี่ครับตั้งป้อมเปิดเข้ามาก่อนจังหวะแรกโฮซ่ามงออกไปได้แล้วครับแล้วเนี่ยครับจังหวะเหมือนจะจับบอลครับพิชาแต่ว่าลั่นไปจะสกัดแล้วลั่นแล้วเปิดเข้ามาไดโลกดพื้นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งคาราเว่ครับคอสเข้ามาแล้วดานิโลโอ้โหพยายามจะเซฟแล้วนะครับพีรพงศ์ ชมจังหวะเปิดของทางคาราบูเอเลยครับ แล้วดานิโลอาเวสนี่ก็หม่งได้อย่างยอดเยี่ยมครับหม่งกดลงพื้น
คือสราวุธอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแต่ก็เป็นจังหวะที่ถอยกลับมานะครับ คือก็ต้องดูว่ามีส่วนกับการเล่นหรือว่าทำลายจังหวะในเกมรับของเมืองทองหรือเปล่าครับ ดุลพินิจของเขาให้เป็นประตูครับ ช่วงสิบนาทีที่ใครได้ประตูนี่ก็ มองชัยชนะได้เหมือนกันเอาแล้วครับอันนี้เยในกรอบเขตโทษแต่เปิดมาอ้าวแล้วสุดท้ายไม่ถึงครับโอ้โหอ้าวพุทธศิลป์ให้จุดโทษครับ
โอ้โห โอ้
อืมยังไงเดี๋ยวต้องเช็คอยู่แล้วครับ
แล้วก็จังหวะ สกัดเนี่ยครับบอลแล้ว
คือโดนบ่อนหมด ไม่ได้ครับ
ครับ
ก็ตามภาพเลยครับ มีซาดอมมิซาเยฟประคองอยู่วิลเลียมป๊อปเลี้ยงจี้เข้าพื้นที่อันตรายแล้วให้มาปรเมศปรเมศเข้าขวาจิ้มต่อมาบุญทวีโอ้โห จัดแล้วครับโอกาสของเมืองทองบ้างวิชาให้มาวิลเลียมป๊อปได้พลิกแล้วจ่ายต่อปรเมศปรเมศหักมาจะให้อันนี้ย้อนแล้วได้ยิงโอ้โหเป็นเซฟอีกแล้วครับ
หักกลับมาแล้วได้กด ตรงตัวด้วยครับ
เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ สุพรรณบุรีกับเมืองทองยูไนเต็ดเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมที่ต้องบอกว่าสุดมันเลยครับ